ช่วงนี้พรรคการเมืองเดินสายปราศัยหาเสียงกันอย่างต่อเนื่องเพราะว่าการเลือกตั้งก็ใกล้เข้ามาในทุกขณะนะคะล่าสุดค่ะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยขอโทษนายกรัฐมนตรีปมการปราศัยของนายสุภชัยใจสมุทรนายทะเบียนของพรรคภูมิใจไทยที่พาดพิงการทำงานของพลเอกประยุทธ์ในช่วงแปดปีที่ผ่านมาค่ะ
เลือกคราวที่แล้วเพราะอยากจะได้นายกที่มาดูแลความสงบ วันนี้ ความสงบมันมีอยู่แล้วครับ สิ่งที่ไม่มีก็คือตังในกระเป๋า ตังในกระเป๋าจะให้นายกคนเดิมมาบริหารแค่บริหารไม่เป็นแล้วครับ
นี่คือการปราศัยหาเสียงของพรรคภูมิใจไทยนะคะเวทีบ่อนไก่กรุงเทพมหานครค่ะที่มีนายสุภชัยใจสมุทร แกนนำของพรรคขึ้นเวทีปราศัยโจมตีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ว่าขายความสงบจบที่ลุงตู่ไม่ได้แล้ว นายอนุทินเผยจะไปเตือนนายสุภชัยอีกครั้งพร้อมกำชับลูกพรรคภูมิใจไทยว่าการหาเสียงของพรรคภูมิใจไทยจะต้องไม่โจมตีพรรคอื่นพูดเฉพาะเรื่องที่ต้องการสื่อสารกับประชาชน และจะทำอะไรให้ประชาชนเท่านั้น ไม่พูดถึงคนอื่นหรือพรรคอื่นอีก
ท่านสุประชัยใจสมุทรท่านคง มันไง เพราะฉะนั้นก็ต้องถือว่า หัวหน้าพรรคต้องก็ต้อง ก็ต้องไป ไปไปไปพาดพิงท่านนายกรัฐมนตรีผมก็ต้องไปไปกราบขออภัยท่าน